สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวพันความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณมีพลังในการทำให้ศัตรูหวาดระแวงหรือไม่ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟัง Random วันนี้กัน ตัวอักษรตัวแรกนะคะ มีตัว T ตัว I ตัว X นะคะ แล้วก็ตัว F ตัว M ตัว O นะคะ ขาดอีกหนึ่งตัว ตัว B นะคะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟัง random วันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ออราเคิลนะ Strength นะคะ <laughs> ใบแรกก็น่าขนลุกเลยเนาะ ตามด้วย The World นะคะ Two of Water สวยงามอะ พลังงานดีดี The Devil นะคะ The Star อีกสักใบไหม หรือว่าจะเปิด Oracle เพิ่มดี เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเนาะ โอ้ว้าว show up นะคะ Up in smoke interesting น่าสนใจ เราว่าระดับพลังงานในการทำให้หวาดระแวงอะน่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าตัวคุณเนี่ยจะออกไปในทิศทางไหนบ้าง เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเรามองว่า คนที่เขาคิดว่าเขารู้จักคุณดีพอ บางทีบางครั้งกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รู้จักตัวคุณเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะใครที่กล้าทำร้ายใจคุณนะ หรือว่าใครที่เข้ามา toxic หรือทำไม่ดีใส่อะ เขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรือว่าตัวตนที่แท้จริง ของคุณเลยแม้แต่น้อย เขาอาจจะ ตัดสินจาก สิ่งที่เขาเห็นภายนอกก็ดีหรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าใจของเขาขุ่นมัวมากโดยที่แบบ มันปิดตาปิดใจอะทำให้เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงคุณค่าความงดงาม ของคุณ ที่แท้จริงได้ คือเขาไม่สามารถเข้าถึงตัวคุณได้อย่างที่เขาคิดนะ เขาคิดว่าเขารู้จักคุณแล้ว เขาคิดว่าเขาได้เห็นคุณในทุกๆแง่มุมแล้วอะแต่จริงๆแล้วอะไม่ใช่หรอก สิ่งที่เขาเห็นอะมันเป็นเพียง บทบทหนึ่งหรือว่าเปลือกหรือว่าเป็นมายาคติอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาสามารถเห็นคุณได้แค่นั้น แล้วก็ ถ้าเขารู้จักคุณเยอะกว่านี้รู้จักดีกว่านี้เขาจะไม่กล้าทำลายคุณเลย ถ้า มันเหมือนเป็นความจะเรียกว่าอะไรดีโชคดีในโชคร้ายเหรอคือ ถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีกว่านี้เขาจะรักษาคุณเอาไว้ได้ดีกว่านี้ ถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่น่าทนุถนอมและมีคุณค่าและหายากเพียงไรอ่ะ เขาจะไม่กล้าแม้แต่ที่จะทำร้ายคุณเลย แต่จะด้วยความที่ เขาเข้ามาแล้วอยากได้แค่ผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือว่า มองคุณตัดสินคุณแค่เปลือกแล้วคิดว่าคุณไม่ได้มีอะไรที่ เขาต้องการอ่ะ มันก็เลยทำให้ เขาแสดงอาการ อะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักออกมาเช่น ถ้าแบบ ถ้าเช่นเป็นเพื่อน คือเรากำลังจะมองว่าพลังงานมันจะสื่อไปลักษณะของผู้ร่วมงานหรือเป็นแฟนเป็นอะไรได้ไหม มันก็เป็นได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ คนพวกนี้เขาไม่เห็นถึงความเข้มแข็งหรือตัวตนที่คุณมีในใจจริงๆเลยนะ เขาคิดไปเองว่าเขารู้จักคุณเขาคิดไปเองว่าคุณมีดีแค่นี้แหละคุณมีคุณค่าแค่นี้แหละเขาสามารถไปหาคนที่ดีกว่าคุณได้เยอะแยะหรือว่าเขาสามารถไปเจอคนที่ดีกว่าได้ จะบอกเลยว่าหลายคนจะตกใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเหล่านี้ เลือกที่จะเดินออกจากชีวิตคุณไปแล้วอะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเผลอไผลทำลายคุณแม้แต่เพียงนิดเดียวอะ การที่เขาหันหลังกลับมาเขาจะตกใจเขาจะสะดุ้งสะเทือนมากเลยว่า เขาได้ทำอะไรลงไปหรือว่าเขาได้ ปล่อยให้สิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือ ไปได้อย่างไรเหมือนแบบตัวเองมีโอกาสแล้วแท้ๆได้รู้จักได้มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วแท้ๆแต่กลับกลายเป็นว่า มารู้จักตัวตนคุณอีกทีทีหลังหรือว่าได้ยินที่คนอื่นเล่าให้ฟังทีหลังอะ กลายเป็นว่าเหมือนแบบเหมือนคนละเวอร์ชั่นกันเลยอะเหมือนแบบ เหมือนเขาโง่ไปเองที่เข้ามาแล้วทำลายคุณอะ เขากลายเป็น เป็นเหมือนตัวตลกเป็นเหมือนความโง่เขลาที่แบบ เพิ่งหันมาแล้วเห็นอะแล้วส่องกระจกชัดๆว่าแบบอ้าว เสียคนที่ดีไปแล้วเหรอเนี่ยหรือว่า เผลอทำลายคนที่ดีที่สุดที่หวังดีที่สุดกับเขาไปแล้วอะ เขาจะไม่สามารถหา คนที่มีลักษณะอย่างคุณ ได้อีก หลายคนจะเสียใจนะ หลายคนจะ ไม่ถึงกับหวาดระแวงอะแต่เหมือนกับทำให้เขามีสติได้เป็นครั้งแรกว่าอย่าตัดสินใครสักคนเร็วเกินไป อย่ามองใครสักคนจากมุมมองที่ตัวเองมีคนเรามัน มีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถึงกับว่ามันซ่อนอยู่ภายในหรอกเพียงแต่เหมือนกับว่า energy เขาไม่ถึงกับคุณอะพลังงานเขาไม่ถึงกับคุณเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งดีงามที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณได้เลยคุณมีความดีงามมากมายเพียงเหมือนแบบเหมือนเขาจ้องเราเพ่งผิดที่ผิดทางอะก็เลยไปเห็น มุมมองที่ มันเป็นความมืดมนหรือมันเป็นความมืดบอดของตัวเอง กว่าเขาจะเห็นความรักความดีงามที่ตัวคุณมีอะ เรื่องราวเหล่านั้นก็สายไปนานมากแล้ว เรื่องราวบางอย่างก็ผ่านพ้นไปเกินกว่าที่จะกลับไปแก้ไขแล้วแต่ถามว่าตัวคุณโกรธเคืองอะไรผู้คนเหล่านี้ไหมก็ไม่นะหรือว่าคุณมีเจตนาที่จะแบบปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่างก็ไม่นะเพียงแต่เหมือนแบบ จิตมันไม่บริสุทธิ์อะมันก็เลยไม่สามารถมองเห็นคุณค่าความงามที่ตัวคุณมีหรือว่าแบบ คือบางทีเหมือนเขาต้องไปเจอคนไม่ดีในชีวิตก่อนอะแล้วถึงเขาจะสามารถ หันมามองย้อนกลับมาที่ตัวคุณได้ว่า ความดีที่แท้จริงความหวังดีที่แท้จริงความจริงใจที่แท้จริงความบริสุทธิ์ใจที่แท้จริงมันเป็นเช่นไรมันเป็นอย่างไร เขา เขามองไม่เห็นความจริงใจเขามองไม่เห็นความคุณค่าความมีคุณค่าของตัวคุณได้ เป็นเพราะอคติที่เขามีในใจ หรือว่าบางคนอาจจะแบบไปฟังคนอื่นมาไป มีบางสิ่งบางอย่างมีเหตุอันใดที่มันแบบ บังตาบังใจเขาไว้ทำให้เขาไม่สามารถเห็น คุณงามความดีของคุณ แล้วพอไปเจอคนที่ทำร้ายจิตใจไปทำให้เขาเจ็บปวดอ่ะเขาจะยิ่งนึกถึงคุณมากเลยนะ ยิ่งนึกถึงมากไปอีกแล้วเขาจะ หลอนเขาจะหวาดระแวงกับความรู้สึกในใจที่เขามีกับตัวเองอ่ะคนที่เขาเคยคิดว่าดีอ่ะก็ไม่ได้ดีจริงส่วนคนที่เขาเข้าใจผิดอ่ะเช่นคุณเนี่ยที่เคยคิดว่า คุณดูมี hidden agenda มีแบบลับลมคมในดูเหมือนไม่ปลอดภัยอ่ะกลับกลายเป็นคนที่อยู่ด้วยและปลอดภัยที่สุดและดีไม่ดีอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปถูกคนอื่นทำร้ายมาหรือว่าทำร้ายให้เขาพังย่อยยับอ่ะ เขาหันกลับมาก็จะเจอคุณนี่แหละ ศัตรูคนที่เขาเคยคิดว่าเป็นศัตรูเคยคิดว่าเป็นคนที่ไม่หวังดีกลับกลายเป็นคนที่ มีเจตนาและมีความหวังดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่า เขาเคย ทำร้ายหรือทำให้คุณเสียใจเพียงใดก็ตาม คือถ้าเป็นแฟนก็ไม่ได้แปลว่าจะกลับมาคบกันนะคือให้อภัยแต่ไม่ลืม แต่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอแต่เหมือนกับ การที่เขาได้มาเจอคุณก็เป็นบทเรียนให้เขาได้รู้เหมือนกันว่าบางที เวลามันมีอคติบังตาหรือทำความ จะบอกว่าทำความเลวก็กระไรหรือทำความไม่ดีเสียจนเคยชินอะแล้วก็คิดว่าคนอื่นจะเป็นคนไม่ดีเหมือนกับตัวเองอะ มันก็เป็นภัยที่เขาจุดไฟ ใส่ตัวเองแล้วก็มอดไหม้ไปได้ด้วยตัวเองนั่นแหละคือแบบไม่ได้มีใครไปทำลายเขานะ เขาก็พ่ายแพ้แล้วก็พังยับเยินเพราะว่าตัวเขาเองเป็นความมืดบอดทางจิตใจของเขาเองเป็นความหลงผิด ของเขาเอง คิดไปเองเหมือนเจอคนดีแล้วหลอนน่ะเหมือนเจอคนดีแล้วไม่สามารถรักษาไว้ได้เพราะว่าตัวเองไม่มีคุณงามความดีอยู่ในตัวเลย พอไม่มีคุณงามความดีก็ไม่สามารถมองเห็นความดีของคนอื่นได้หรือกว่าจะกลับมาเห็นอีกทีก็สายไปเสียแล้ว มันสายไปแล้วสำหรับตัวเขานะ แต่ตัวคุณไม่ได้คิดไม่ได้ติดใจอะไรมากมายหรอก ความรู้สึกดีคุณก็ยังคงมีให้กับผู้คนเหล่านี้เหมือนเดิม ไม่ว่าผู้คนเหล่านี้จะทำร้ายหรือทำลายคุณในลักษณะแบบไหนก็ตาม คุณไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเจอคนไม่ดีต้องทำไม่ดีแลกเข้าใส่ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเอาเจืออะไรนะ เกลือจิ้มเกลือเนาะ คุณยังคงมีแสงสว่าง คุณยังคงมีความสุขความหวังดีให้กับผู้คนเสมอ ไม่ได้สนใจด้วยว่าผู้คนเหล่านั้นจะเห็นคุณค่าเห็นความงามเห็นความดีกับคุณหรือไม่ เอาคุณไปนินทาอย่างไร เอาคุณไปทำร้ายในรูปแบบลักษณะแบบไหนก็ตาม คุณยังคงค่าในความเป็นทองในตัวของตัวคุณเองเนี่ย คุณใช้เวลาพิสูจน์ ให้คนอื่นเห็นเป็นความดีที่ไม่ต้องตะโกนบอกใครว่าฉันเป็นอย่างไร แต่คุณจะเข้าใจผิดฉันแบบไหนก็ได้ คุณจะมองว่าฉันเป็นคนไม่ดีอย่างไรก็ได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเจ็บช้ำมา คุณกลับมาหาฉันนะ ฉันก็ยังคงมีความรักความปรารถนาดี พร้อมที่จะให้อภัยคุณเหมือนเดิม แต่ ไม่ลืมนะว่าเคยทำอะไรไว้ ไม่ลืมว่าเคยถูกเพิกเฉย เคยถูก มองว่าไร้ค่า หรือแม้กระทั่งว่าถูกว่ากล่าวด้วยคำที่รุนแรงเพียงใด ให้อภัยได้แต่ไม่ลืม ไม่ลืมเพื่อที่จะ ไม่ปล่อยให้คนไม่ดีเข้ามามีอิทธิพลกับใจคุณมากเกินไป หรือว่ามาทำลายความสงบสุขในใจที่คุณมี อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของพลังงานเงียบๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าถึงกับขนาดว่าคุณไป มีแผนการอะไรเลย เหมือนแบบ อยู่เงียบๆแล้วชนะเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ระแวงมากเกินไป คิดมากเกินไป กังวลมากเกินไป พ่ายแพ้ใจตัวเอง เราก็จะต้องซมซานกลับมาหาคนนี้แหละ ให้เราเยียวยาใจ เหมือนมาเป็นบทเรียนให้เราเห็นนั่นแหละเนาะว่า วันที่ เรามีอคติมีใจที่มืดบอดอะ เราก็อาจจะพลาดสิ่งดีๆไปอย่างง่ายๆ ก็ได้ ฉะนั้นเราจะต้องรักษาจิตใจของเราให้ดีงามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆในชีวิต แต่ข้อดีก็คือคนที่แม้ว่าจะเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ ถ้าเขายังมีสติหรือว่าได้รับความรักจากคุณมากพอแล้วเขาสามารถ เปิดใจตัวเองอีกครั้งได้เนี่ย เขาจะสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดีขึ้นได้ มันอาจจะไม่ทันแล้วที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณหรือว่าอยู่ในชีวิตของคุณน่ะ แต่อย่างน้อยอ่ะเขาก็จะเลิกทำร้ายคนอื่น เราก็จะเลิกทำร้ายตัวเอง ด้วยเช่นกัน จากนี้ต่อไปเขาก็จะเห็นผลแล้วว่า วิธีการมองโลกของเขาอะ มันทำให้เขาได้รับผลได้รับบทเรียนเช่นนี้ วันที่เขา มีเจตนาที่ไม่ดีกับคนอื่น หรือทำไม่ดีอะค่ะ วันหนึ่งอะผลเวรกรรมมันก็จะย้อนกลับเข้ามาในรูปแบบใดในรูปแบบหนึ่ง ต่อให้เขาเป็นคนที่ฉลาดแค่ไหนก็ตามเวรกรรมก็จะฉลาดมากกว่าเขาอยู่ดี ต่อให้เขาคิดว่าเขาแน่เขาปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างได้ เวรกรรมก็จะหา วิธีทางจัดการแล้วก็ให้บทเรียน กับตัวเขาอยู่ดี ฉะนั้นในท้ายที่สุดความรักความเมตตาปรารถนาดีที่มีให้กับกันและกันน่ะ มันก็จะเป็น คำตอบหนึ่งอ่ะ คืออย่างน้อยเขาก็จะได้รู้ว่าถ้าเขาทำความดี เขาปรารถนาดีกับคนอื่นน่ะ เขาก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบแทน ความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เราอยากได้สิ่งไหนกับชีวิตเราก็ทำสิ่งนั้นให้กับคนอื่น เราไม่ชอบความริษยาความไม่หวังดี เราก็ไม่เป็นสิ่งนั้นให้กับคนอื่น เราก็ไม่สุมความรู้สึกเหล่านั้นไว้ ในตัวเองด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่าไอ้ความรู้สึกไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อยอะ ถ้าวันหนึ่งมันมีพลังมันสูงมากพอ ก่อนที่มันจะไปทำลายคนอื่น มันก็จะทำลายตัวเจ้าของตัวเองนั่นแหละ ให้มอดไหม้ไปเสียก่อน ฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะจมปักอยู่กับความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นชอบหรือไม่ชอบ นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดสินใครไปทำโทษใคร แต่อย่างใดเลย ให้เวรกรรมเขาทำหน้าที่ของตัวเขาเองมันก็ยุติธรรมที่สุดแล้ว เพื่อเป็นการป้องกัน ให้เรา ไม่ไปทำร้ายคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าไม่จำเป็น เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรักแล้วก็ความปรารถนาดีต่อคนอื่น อย่างแท้จริง อยากได้ความจริงใจตัวเองก็จะต้องเป็นความจริงใจที่ดีด้วย อยากได้ความรักที่ดีตัวเองก็จะต้องเป็นความรักที่ดีก่อน นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random วันนี้เนาะว่าคุณมีพลัง ในการทำให้ศัตรูหวาดระแวงหรือไม่นะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานแบบ เย็นๆอยู่เบื้องหลังเนาะ เป็นการทำงานเบื้องหลังของกฎของเวรกรรมมากกว่า ไม่ได้แบบว่าเป็นพลังที่แบบ รุนแรงหรือว่าเพ่งหรือว่าออกมาจากตัวคุณอย่างจริงจัง แต่ว่า เป็น กฎของโลก เป็นกฎของจักรวาลที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งได้เรียนรู้เองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นน่ะ ส่งผลอย่างไรบ้าง ทำให้ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้าง และถ้าเขาอยากเปลี่ยนแปลงเขาจะทำได้อย่างไรนะคะ โดยการมีคุณเป็นบทเรียนของเขาเนาะ ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ยังไม่ต้องรักกันมากก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยสิ้นสุดการเป็นศัตรูกันก็ยังดีเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย